สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยกับครัวอิ่มอร่อย Channel นะคะ คลิปนี้วันนี้ครัวอิ่มอร่อย Channel จะชวนเพื่อนๆและพาเพื่อนๆมาทำสาคูใบเตยกะทิสดทานกันนะคะ เราไปเข้าครัวดูส่วนผสมและวิธีทำไปพร้อมกันเลยนะคะ เราใช้สาคูใบเตยเม็ดเล็กนะคะ200 กรัมค่ะ เสร็จแล้วเรานำเม็ดสาคูมาล้างผ่านน้ำสักหนึ่งรอบนะคะ เราตั้งหม้อใส่น้ำลงไปนะคะ 1,500 มิลลิลิตรนะคะ เราใส่ใบเตยหอมลงไปสัก 3-4 ใบนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ เรารอจนกว่าน้ำเดือดนะคะ เราถึงจะใส่สาคูลงต้ม พอน้ำเดือดแล้วเรานำสาคูลงไปต้มเลยนะคะ คนด้วยนะคะ เดี๋ยวสาคูจะไหม้ติดก้นหม้อนะคะ เราจะต้มจนกว่าเม็ดสาคูจะสุกและใสนะคะ พอเราเห็นว่าเม็ดสาคูสุกใสแล้ว เราก็นำน้ำตาลใส่ลงไปเลยนะคะ ความหวานมากน้อยแล้วแต่ชอบกันเลยนะคะ เพิ่มและลดปริมาณได้ตามความชอบเลยนะคะ เราตักใบเตยออกทิ้งได้เลยนะคะ พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้วเสร็จแล้วเราก็นำมะพร้าวอ่อนที่เราเตรียมไว้ลงไปผสมกันเลยนะคะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอเราเห็นว่าทุกอย่างโอเคแล้วเสร็จแล้วเราปิดไฟยกลงกันเลยนะคะ ทำหัวกะทิราดขนมกันเลยนะคะ แล้วตั้งหม้อใช้ไฟอ่อนปานกลางค่อนข้างไปทางอ่อนนะคะ ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ เกลือป่นนะคะ ใบเตยหอมนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คนตลอดเวลานะคะ ไม่ต้องให้หัวกะทิแตกมันนะคะ พอเราเห็นว่ากะทิเริ่มร้อน และขอบหม้อเริ่มจะเดือดนะคะ เรารีบปิดไฟยกลงเลยนะคะ สาคูใบเตยเป็นว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ หอมหวานมันเค็มทุกอย่างลงตัวกันพอดีเลยนะคะ หอมกลิ่นใบเตย มันในตัวของมะพร้าวอ่อน อร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมลองไปทำกินกันดูนะคะ ถ้าอร่อยยังไงแล้วบอกต่อให้ด้วยนะคะ จะทำกินก็ได้จะทำขายก็ดีนะคะ คลิปนี้วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ